ไปเลยไหมไปจับไปตับละโอน โหนักคุ้มคุ้มเตี้ย ได้ได้เนาะนี่เนาะอืมไอเพิ่นจะกินแห้งในจีรอได้
เมื่อนั้นข้อยบ่ได้ไปขุดเอา
อ๋อ
โดย
ขุดหยังนี่นะ
คุณดูจีรอ
ขุดขี้เข็บ
บ่แม่น อาจีรอ
จีรอ
อืม
เออได้เลยเนาะเบิ้งโอ้สิไปขายบ่สิบัตรเต็มเงิน
บ่
อันนี้ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่โอ้มันมีก้นเนาะม่วนเนาะจีรอลายเนาะบ้านเจ้าเนาะผู้บ่าวไทยที่มาหามื้อนั้นเป็นจังไดถึกสเปคเลยบ่หล่อเลยบ่
หรอ
อ๋อนิสัยเราเป็นจังไดดีบ่หรือว่าบ่ดี
นิสัยดี
ดีหลายเนาะ
แม่น
อ๋ออยากได้แห้งแม่นบ่
แม่น
จะจะได้แห้งเลยเนาะถ้าเรามักเนาะอืมพี่น้องเป็นว่ารอหลายทุกคนเลยโอ้มาเลยเนาะเจ้าเนาะอันนี้จีรอตายแล้วนี่นะ
บ่ได้ตาย
ขอโทษ เอฟซี
หือ
ให้บอมตาไปถามเจ้าว่าผู้บ่าวผู้บ่าวไทยที่มาหาน้องๆมื้อนั้นเป็นจังไดลาวหล่ออยู่บ่
หล่อ
เป็นไดอ่านิสัยดีบ่
ดี
สเปคเลยบ่
สเปก
สเปคเลยเนาะคันถ้าบ่มีไผไผมักน้องๆก็สิเอาบ่สิว่าคันอายมัก
เอา
ไอ้หลีบ่น้อง
ยานเขาบ่ได้เอาดอก
ไอ้หลีบ่
อีหล
บ่ได้ตัวบ่
ี บ่ได้ตัว
โอ้ว่าน้องๆก็มักอหลีเนาะโอ้มักอหลีเด้อทุกคนเลย
ต้องลืมเอาให้เราหน่อไม้เอาเราให้เราเอาเมื่อกินอยู่บ้านของเจ้า
เออมื้อหน้าไอ้เพิ่นอยากมีมายามมามาได้บ่
มาได้
ต้อนรับเสมอ
อืม
อ๋อคันถ้าไอ้เพิ่นมีแฟนแล้วก็มาได้
มาได้
มาได้เนาะนี่ทุกคนมีแฟนก็มาได้ยังบ่มีก็มาได้เนาะ โอ้ใหญ่เลยเนาะเมื่อหน้าถ้าไอ้ไอ้ที่ฟังไทยอยากกินจีรอน้องๆไปหาให้บ่ไอ้หลีบ่เนาะ
อีหลี
อ๋อสิพาไอ้เพิ่นไปหาเลยอ๋อทักทายสบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศยามตอนเช้าทุกคนเลยมื้อนี้บำตากะว่าสิเดินทางหมู่บ้านแกงล่องก็เลยได้พอสาวลาวอยู่กลางทางทุกคนมื้อนี้บำตากะสิมาเห็นสาวลาวพระเจ้าขุดอีหยังพี่น้องบำตากะสิไปถามสาวลาวก่อนพี่น้องมื้อนี้บำตากะสิไปเยี่ยมไปยามสาวโทกับสาวไทยเพราะว่าบำตากะสิไปถามข่าวๆเรื่องราวบ่าวไทยมาเยี่ยมมายามเป็นจังไดอ่ารอบ่ถึกสเปคบ่พี่น้องมื้อนี้บำตากะสิจัดจัดให้ตามอ่า เอฟ ซี หลายๆคนให้บำตาไปถามข่าวๆเรื่องราวเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆคนเห็นคลิปบอมต้าว่าชาวไทยกับชาวโทน่าน่าจะอ่านิสัยดีทุกคนแม่นทุกคนนิสัยดีคนบันไดเนาะนี่นะ
นอน
ป้าสบายดี
โดย
ขุดหยังนี่นะ
คุณดูจีรอ
ขุดขี้เข็บ
บ่แม่นอาจีรอ
จีรอ
อืม
เออได้เลยเนาะเบิ้งโอ้สิไปขายบ่สิบัตรเต็มเงิน
บ่ ไม่ได้ใช้
ไปได้มาเสาร์นี่บ่น้อง เขตนี่นี่เห็นบ่ งัวไล่ไล่เข้าเลยเด้อันอ่างัวจุดนี้ก็เป็นงัว มักมาหาคนทุกคนเวลาแขกมาเยี่ยมมายามงัวต้องมาหาทุกคนคนคนผู้จักนี่ นี่เขาปลาแน่นอนคือแบบงัวสิไล่ชนบ่แม่นทุกคนเพราะว่างัวมันมันเห็นน่ะชาวหมู่บ้านงัวอ่าเขาเจ้าก็ต้องมาหาตลอดหรือมาดมพี่น้อง ปลาคักเนาะ ขุดจีรอมื้อนี้ โอ้โหโหโห โหเต้เลยเต้
รออะไรเนาะ
เอาเหรอไทยมันป่วยหมดท่า
เอาไปอะไร
เยอะลันเอาเลย
โทษใคร เอาไปอะไร
สบายดี
โดยสบายดี
อืมกุจิรอเนาะ
แม่
หลังจากนั้นก็ไปขายอยู่เมืองบ่น้อง
ฮะ
ได้ไล่บ่เจ้าป้าคือคือเต็มแท่กระทงเจ้านะ
บ่มากระไปอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่มีนะมีแต่กระตุกน้ำกระตุกน้ำ
ป้ามีหยังอันนี้นะ เออตุกน้ำโอ้คิดว่าเจ้าได้ลายปานนี้มันก็ฮอดโลนึงเลยทุกคนเลย
แม่ มากำ มากระไปนี่ล่ะ
เออฮากามา
มากระมา
โอ้ย
มากระไป
พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าฮากามาฮากาไปเอ้า เลือกทางใดดีบัดนี้ โอ้ส่วนหลายจุดนี้เนาะเขาจะมาขุดจิหล่อเนาะ
แม่
โอ้ส่วนหลายมากินนี่แกงเอาหรือว่าสิขั่วเอา
ตัวเอา
ขั่วเอาเนาะอ๋อ
เจ้า
อืม ได้จากตัวแล้ว มาเนี่ยเนาะเจ้าเนาะ เห็นเจ้ามานตลอดเลยได้ได้อีกอันนี้อันนี้ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่โอ้มันมีก้นเนาะ
ใคร
เอาเอามานแล้วทุกคนเลย สาวไทยมานตลอดส่วนสาวโท หาแต่ตัวผู้พี่น้องเลย อันนี้ก็แม่นปะนี่ปะ โอ้
เฮ้ยโอ้ย
<laughs> ม่วนเนาะจิรอลายเนาะบ้านเจ้าเนาะ อยู่บ้านตะกอนี่เขาเจ้าไปขายได้ ร้อยโตห้าสิบพันกีบ น้องๆคือบ่ขายขายแล้วก็ซื้อบัตรเติมเงิน
บ่มีหานสิกินนะ
มีหันสิกิน อ๋อ เป็นจังไดผู้บ่าวไทยผู้บ่าวไทยที่มาหามื้อนั้นเป็นจังไดถึกสิเปกเลยบ่ หล่อเลยบ่
หรอ
อ๋อ นิสัยเราเป็นจังไดดีบ่หรือว่าบ่ดี
นิสัยดี
ดีหลายเนาะ
แม่
อ๋อ นี่ล่ะทุกคนเลย อ่าน้องเพิ่นอ้ายอ่าน้องเห็นอ้ายครั้งแรกๆน้องก็เลยบอกว่าหล่ออู้เห็นอ้ายหล่อ ก็เลยหัวตลอดเลยเพิ่นว่าอยากได้แฮงแม่นบ่
แม่น
จะจะได้แฮงเลยเนาะ ถ้าเรามักเนาะ อืมพี่น้องเพิ่นว่าหล่อหลายทุกคนเลย สาวไทยอันนี้คุณคือสาวโททุกคน หาคุดจิหล่อ มาอีกแล้ว โอ้มาเลยเนาะเจ้าเนาะอันนี้จีรอตายแล้วนี่นะ
บ่ได้ตาย
<laughs> คือบ่ได้ติงเลย โอ้ยสาวไทยมานเด้อทุกคน มานจีรอตลอดเลย เอา ไปเบิ่งสาวโทบัดนี้ สาวโทบ่ฮู้จักอ่าผู้จีรอแล้วสาวโท มาคือกันบ่เจ้าเบิ่ง
บ่ได้
อ๋อตัวแม่เนาะนี่เนาะ
ตัวแม่
ตัวผู้บ่ เจ้ามีที่หาตัวผู้เนาะ
<laughs>
ตัวแม่บ่อยากเอา
หาตัวผู้แล้วกินกินแฉบ
อ๋อ สาวโทเอฟซี
อือหือ
ให้บำตาไปถามเจ้าว่าผู้บ่าวผู้บ่าวไทยที่มาหาน้องๆมื้อนั้นเป็นจังไดลาวหล่ออยู่บ่
หรอ
เป็นได้อ่านิสัยดีบ่
ดี
สเปคเลยบ่
สเปค
สเปคเลยเนาะ คันทามีผู้ใบอ่าคันทาบ่มีไผไผมักน้องๆก็สิเอาบ่สิว่าคันอายมัก
เอา
อีหลีบ่น้อง
ยายเขาบ่ได้เอาดอก
อีหลีบ่
อีหล
บ่ได้ตัวบ่
ี บ่ได้ตัว
โอ้เพราะว่าอ่า เอฟ ซี หลายๆคนคอมเมนต์ในซองบอมตาว่าเออให้อ้ายเพิ่นมาหาน้องๆนี่แหละเพราะว่าน้องๆก็นิสัยดีเบิ่งอ่าสายตาน้องๆก็ยิ้มตลอดเลย อ่าบ่คือสาวเวียนอ้ายเพิ่นอ่าไปหาสาวเวียนก็ปีนหลังใส่ตลอดเลย
<laughs>
เพราะว่าน้องๆก็มักอหลีเนาะอ๋อมักอหลีเด้อทุกคนเลย นี่น้องๆว่ามักหลายอ้ายเพิ่นจากจังหวัดอุดรอ้ายเพิ่นกลับแล้วหมู่บ้านนี้ ข้อยก็ยอมรับว่าอ้ายเพิ่นใจดีหลายเด้ อีกมื้อหน้าอ้ายเพิ่นก็สิมาอีกมาเยี่ยมมายามโอ้ได้ได้สามโตแล้วเนาะ บ่แม่นจิจิรอจะจะจะไปปักไว้จุดนี้บ่
บ่แม่น
โอ้สิมาเอ้ยคู่เดียวมีสามโตเลย <laughs> เอาเอา ใส่หมู่เจ้าผู้หนึ่งนะ ผู้หนึ่งเด้ ไปแล้ว
ไปเลย
อ๋ออันนั้นก็ผู้สาวบ่
ผู้สาว
ผู้สาว อืม ยังยิ้มตลอดนะ แม่นเคินคิดฮอดผู้บ่าวไทยกลับเลยบ่
กะขึ้นฮอดละ
คิดฮอดเนาะ
แม่น
เคยอ้ายเพิ่นมาเยี่ยมมายามก็คิดฮอดเนาะ
ขึ้นฮอด
อ้ายเพิ่น
มื้อนั้นน้องลืมเอาให้เราหน่อไม้เอาเราให้เราเอาเมื่อกินอยู่บ้านของเจ้า แต่ว่าลืม
เออจะไปหาหน่อไม้ไว้มื้อนั้นนะ หน่อไม้ยังบ่ทันได้สุกบ่
แม่น
อ๋อ อ่าหน่อไม้ตัวนั้นก็เจ้าเสียให้ให้อ้ายเอาเมื่อประเทศไทย สุดท้ายน้องลืม
ลืม
เป็นยังไงบัดนี้เสียใจเหรอ
เสียใจ
เมื่อนายเนาะ <laughs> เอาทุกคนเลย อ่าสาวโทเว้าว่าอ้ายเพิ่นก็ล่อหล่อถ้าบ่มีไผมักอ้ายเพิ่นอ่าสาวโทก็สิมักได้สาวไทยคือกันสาวไทยอะสาวไทยเห็นครั้งแรกก็โอ้ยหัวควันตลอดเลยเพิ่นว่าหล่อหล่อจังได้แฮงเพิ่นว่า <laughs>
ให้จุด
ไอ้เพิ่นก็ใจดีหลายได้ผู้สาวที่ผู้ใดไอ้เพิ่นมาอาบมาเยี่ยมมายามไอ้เพิ่นมีของฝากเบิด มันบ่คืออ่าสาวเวียน เวลาอยู่กับไอ้เพิ่นก็ปีนหลังใส่ <laughs> เอฟ ซี จนว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบอมตาก็บ่ได้ถามว่าสาวเวียนกับไอ้เพิ่นเป็นแฟนหรือบ่บอมตาก็บ่ได้ถามบอมตาก็บ่ได้สนใจนะแบบเขาเจ้าร่วมกันเองเพราะว่ามีแต่ไอ้เพิ่นพาบอมตาพาไปเที่ยวบอมตาก็สิพาไปทุกคน มันบ่คือบอมตามาหาสาวโทกับสาวไทยนี่ ออกปากเลยทุกคนว่าไอ้เพิ่นรอ อ่าสเปคเลยเว้าแบบนี้มันก็ม่วนทุกคนเลยมีความให้ยิ้มในนึงเฮาก็มาพาไอ้เพิ่นมาเยี่ยมมายาม มันก็มีความสุขหลาย <laughs>
คืออะไร
เพราะว่าไอ้เพิ่นว่าน้องๆใจดีหลายได้เวลามาเยี่ยมอ่าเฮือนของน้องน้องสิยอพาข้าวสิกินอีกเก่งไอ้เพิ่นว่าโอ้สุดยอดเลยนิสัยดียอมรับว่านิสัยดีน้องๆสองคน <laughs> ถ้ามื้อหน้าไอ้เพิ่นอยากมาเยี่ยมมา มาได้บ่
มาได้
ต้อนรับเสมอ
เออ
อ๋อคันถ้าไอ้เพิ่นมีแฟนแล้วก็มาได้
มาได้
มาได้เนาะ นี่ทุกคน มีแฟนก็มาได้ยังบ่มีก็มาได้เนาะ <laughs> ยังฮักแฟนคือเก่า <laughs> เอาไปขุดทางไหนต่อบัดนี้
นี่เอามาไกลเนอะใช่
นี่นี่นี่แม่นบ่นี่บ่
อืม
มีหยังนี่นะ จิโร่อันนี้นะ เบรดละไนโล
ย้อนเลย
ไม่ปีอะไร
กว่าแล้วปากไกล
<laughs> ขุดละแม่สาวโท โอ้ไปหาจิโร่ก็บ่ได้ขุดขุดลงบ้างบ่มันจิโร่นี่
บ่แม่นนะ
แม่นจิโร่นี่นะ
บ่แม่นนะ
มันยังนี่
บอก
เขาไปถ่ายแล้ว
ไม่ยสารตา
อย่าไปจกได้ขี้เข็บได้ ขุดเลยจกขุดเลยจก ใหญ่ปะ โอ้ใหญ่เลยเนาะ เมื่อหน้าถ้าอายอายไปฟังไทยอยากกินจีรอน้องๆไปหาให้ปะ ไอหลีปะเนาะ
อีเลย
อ๋อสิพาไอเพิ่นไปหาเลย อ๋อ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าเจ้ามักแฮงอะไรเพิ่นว่าสเปคเจ้านี่เจ้าว่าแม่มักอะไรแบบนี้แหละสเปคข่อย <laughs> แม่นหลีเนาะ
อืม
เจ้าบ่ตัวเนาะ แต่น้องบ่ว่าลาบ่ค่อยเก่งปานใด อ๋อ อายเพิ่นก็จะดีหลายได้ เห็นเจ้าบ่มีข้าวอายเพิ่นก็ให้ข้าวอีก ปลากระป๋องที่อายเพิ่นให้หมดเลยบ่
หมดเลย
หมดแล้วปอ
เฮาเฮาขนาดเรือขนาดนั้นขนาดไวแล้วตะวันจามสนอง
เป็นหยังเบิดแล้ว
หมดเลย
เจ้าให้ไผมันแม่นเจ้าขายซื้อบัตรเติมเงินบ่
บ่อีแม่ให้มีหมู่ให้อันนั้น
ให้ไผ
ให้ญาติ
ฮะ
ให้พี่น้องเขาแม่
ให้พี่น้องเออ
น้องก็เลยบ่ได้กิน คืนจน
จะกินแห้งบ่
ให้กับไอ้แม่ไอ้แม่บอกว่า เป็นหยังอีกเจ้านี่เคยว่า เจ้ากินบดเคยบ่ได้กินเลย
เออถ้าจะกินแห้งยำๆก็โทรหาหาหาอ้ายโลด มาพากให้น้องนี่เด้อจะกินแห้งตอนนี้ยำๆแล้วกินฮอดหลาย <laughs> โอ้ยสาวสาวโทรว่าว่าลืมให้น้ำไม้อ้ายเพิ่นทุกคนเลย อ้ายเพิ่นกลับเมื่อวานนี้มีติมักลิ้นไม้สองอันสาวกกมาฝากกับสาวเซก ไปเลยไหมไปจับไปตับละโอน โหนักคุ้มคุ้มเตี้ย โอ้ได้ได้เนาะนี่เนาะ อืม ไอ้เพิ่นจะกินแห้งในจีรอได้
เมื่อนั้นเคยบ่ได้ไปขุดเอา
อ๋อถ้าถ้า ถ้าไอ้เพิ่นจะกินเมื่อนั้นเจ้าเจ้าไปขุดให้ป่ะ
ไปขุดให้
โอ้ ไอ้เพิ่นมักที่สุดก็คือน้ำไม้วายจีล่อ
เพิ่นเฮาบ่มีหวาย
บ่มีวายบ่เพิ่นเจ้า
บ่มีถ้ามีมื้อนั้นเฮาสิตัดให้
อืมอืม คิดฮอดหลายเนาะไอ้เพิ่นเนาะ ขนาดคอยก็ยังคิดฮอดหลายไอ้เพิ่นใจดี สามวัน ไอ้เพิ่นนอนอยู่เมืองนองโอ้ยน่าสงสารไอ้เพิ่นหลาย แต่ไอ้เพิ่นว่าน้องสองคนใจดีหลายม่วนหลายเวลามาเยี่ยมมายามเฮือนของน้อง อ่ามีแต่ความหอยยิ้ม มีหยังกะย่อให้กิน
ละห้องตัดตัวใหญ่
ไม่แม่นเหรอฮูงูบ่น้อง มันใหญ่เลยได้
ก็บ่ฮู้คือกัน สิเหงากว่าบ่อื่นตีเลย
ว่าเนาบ่คงดีไป เอาเอาเอา หมู่ของน้องผู้หนึงบ่ปากบ่เว้าเลยโอ้ยบ่แม่นคิดว่าผู้บ้าบ่ เอาทุกคนเลยน้องกะจิหาจิหล่อมื้อนี้ นี่ล่ะพี่น้องวิถีชีวิตเขตชนบทหาอยู่หากินหาตามป่าตามดง หาจิหล่อบางคนก็ไปขายบางคนก็ กินเองพี่น้องบ่มีอาหารทุกคนเลยอาหารหลักล่ะพี่น้อง ยามช่วงจิหล่อก็คือกินจิหล่อไปทางไหนเอง ข้ามทางนี้ โอ้ย ได้เหรอแม่นนี่นะ
บ่แม่น
<laughs> ไม่ยังอันนี้นะ บ่แม่น
บ่อัน บ่อืม
กันไปกวนแล้วฉันชูเจอ เมียไปนะนะฮะ
อืมเออไอ้ปอชาจะเป็นเลยเหรอ
มันก็ตัวหนึ่ง แต่ก็ยดฟืดเก่งตั้งก็ก็
บะคันช่วยเมียไหนให้เฮิมบางทีนะ
ใจไกลเจอมันก็หนึ่ง
มันก็นะ
มันตะกอโปรเต
เดี๋ยวปรัรัว
โอ้มาเลยเนาะสาวไทย สาวไทยนี่มาตลอดเลยได้ทุกคนเลย ช่วงนี้ยามนี้ ยามนี้มันกินจิ มันกินขี้กระเดือนเลย สีหลอ อืมเห็นบ่ทุกคน ธรรมศาสตร์อุดมสมบูรณ์ อืมข้าเจ้าก็หาขุดจีรอ ตั้งโอเบรตตัวไหนกูยินุปิ กินดิบก็ได้ป่ะ เจ้าเคยกินบ่ดิบ
ได้ เคย
เคยเนาะ โอ้กินดิบก็ได้ บางคนก็มากินดิบกินดิบทุกคน แต่ละเทื่อน้องไปขุดจีหลอเคยเคยมีบ่ระเบิดบ่เคยได้พอ บ่เคยพบเลยเนาะ
บ่ข้อยบ่ได้เคย
ว่างได้ขี้เข็บได้ อันนี้ตัวแม่
อืมตัวผู้
ตัวผู้สองตัวเลย
แม่น
ป้าทุกคนเลยสองตัวบัดเดียวเลยนี่ มาเลยเนาะเจ้าเนาะ
กลับเด้อ
มานี่ลีเด้อทุกคนเลยสาวไทย ยังเขาว่าตรูตรูนะเลิกบ่ อ๋อขุดแล้วมันเลิก กลัวเนาะสามสิบโตจะได้เนาะ ลายเลยนะกระเบิง <laughs> เอา เลาะต่ออีกทุกคน โอ้น้ำไม้จุดนี้จุดเบิดเข้าไปหา เคมเซละนองทุกคน เอาแข่งกันผู้ใดได้ก่อนเอาบาทนี้ อืม สาลาวหาคุดจีรอเด้อทุกคน หลังจากนั้นกับ ไปขายอยู่ในเมือง <laughs> ซื้อบัตรเติมเงินบางคนบ่มีเน็ตซื้อเน็ต หลังจากนั้นก็เสร็จหาผู้บ่าว โอ้เลิกเลยเนาะตัวนี้เนาะ จะอย่าไปจกได้ขี้เข็บมันมักเข้าได้ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนได้ บ่เห็น
ดูผักเนี้ย
โอ้เลิกอีหลีเด้อทุกคน อืมมานอีกแล้วสาวไทยนี่ มานมานอีหลีได้ทุกคนเลยนี่ ได้ตลอดเลย โอ้มานอีกเนาะเจ้าเนาะ มาจากตัวอีกนะ ตัวหนึ่ง โอ้ยมานตลอดเลยทุกคนเลยสาวไทยคนงาม เอา สาวสาวโทไปใช่คือบ่เห็นสาวโทนะลงป่าแล้ว
สาธุ
โอ้ อืมสาวโททางนั้นเนาะ อิหยังสาวโทนี่จมตลอดเลยเป็นหยัง เห็นว่าสาวไทยม่านเจ้าเราจมตลอด
เขาขุดมันบ่ได้นะ
มันเลิกอีหลีจะขุดนะ
มัน แมน ข่อยก็เลยปะ
อืม เจ้าขุดหรือจกขุดหรือจกมันก็เลิก
น่ะให้ปีเตอร์
จะเอาไม้มาแย่กลมันมันออกไว้
เย้ย โอ้ย คักเขาบ่ได้ตีก็ ตีห้ามนั่นไอ้ปนแล้วให้ปี
เลิกอีกแล้ว
ปีหาไหน
เอาเอา
เอาเนี่ยไทย
เลิกก็อบเอ้ย
แต่ก่อนออกก็ ห้องไหนจะขึ้นห้องไหนเหรอเนาะ
อืม
มา
บารามเรศเลย มันเข้าช่องโตมันมีช่องหูจะเบาห้องห้อง ห้องก็คือหูทุกคนเลย อย่าพาจกได้
เอา
เออได้เลยเนาะ เอาอย่าพาจมอีกเด้อ ได้แล้ว <laughs>
อะไรเบะลงเปียบเลยตั้ง
ถ้าพอได้จะกินอ่าจีลอของสาวโทมาได้จ้า น้องจะไปหาให้ ทำกับทำกับข้าวก็เก่งเก่ง อืมมันออกอะไรเห็น ฮอดแล้ว ยังบ่ได้
ยัง
ตัวแม่เลิกมันตัวแม่ส่วนตัวผู้นี่บ่ได้เลิก โกนกัดนะ
โอเคเลยน่ะ
เจอระมุนโต
เวกระดังที่
เบรดนำระโกยฮะ นตะ
โอเค ดูหัง
โตกูไปกูไว้
ฟิชกูละตันรุนกู
เอานำนำบ่ทัน เลิกอีหลี
เมื่อย
เบิ่งเหือของน้องเต็มนะ
เออเมื่อยไหม
เอา
อยู่
หาต่อบัดนี้
ดิกันจูแต่ปีแต่ปีตักแต่
นี่เหรอ
มันก่อนเนาะ เหรอเจอ
มันออกแล้ว
ออกแล้ว
อืม ฮอดเลยบ่ ปอเลิกอีหลีทุกคน เบิ่งสาวไทยนี่ ม่านม่านเลยทุกคนเลย นี่ ใช่ไม่เห็นกูจิรอนะ เก่งเนาะจะหาจิรอเนาะ เก่งอีหลีเลย
เดี๋ยวกูระเดี๋ยว
อืม คันบ่ได้หกนี่หลายบ่ อันนี้มันหกเนาะ หามันยากทุกคน ปกติน้องไปหามืดมือนี่ได้ได้จักโต
ได้หลาย
ได้หลายบ่
อืม
อู้ เฮาไปสองร้อย สามร้อย
ฮอด
อืม ส่วนหลายกินเองเนาะบ่ได้ขายเนาะ สองโตแน่นอนอยู่ดิ อืม
จะมั่นใจวะ
อืม คันได้สองโตเห็นได้มันนี่จะให้หยังมาบันคอย ให้หยัง ฮอดเลย
ยังบ่ฮอด
มานมานเด้อทุกคนเลย เลิกเลยเนาะตัวนี้เนาะ ดึกอลีทุกคน อู้ อู้ ตัวผู้บ่
ดูแม่
ตัวแม่ โอ้ตัวแม่ตั้งเลิกเลยเนาะตัวแม่เนาะ อู้ใหญ่อลีเลย อืมมาอีกแล้วทุกคนเลย เอาสาวไทย ตัวนี้กลับกันเด้อ ขอขอบใจหลายที่พาไอได้รับชมไปหาจีรอมื้อนี้เนาะ <laughs> ขอให้มันม่านเด้อหาหาจีรอให้ได้หลายๆเด้อ <laughs> เพราะว่าผู้บ่าวฟังไทยจะกินแหงเพิ่นว่า <laughs> เสียดายเนาะไอ้เพิ่นกลับแล้วบ่ได้กินจีรอ <laughs> กินแต่ข้าวเมา ครั้งแรกเลยไอ้เพิ่นได้กินข้าวเมาเอาบ๊ายบายซีนะ บ๊ายบาย <laughs> เอาทุกคนบอมตากะสิกลับอ่าไปหาสาวอาเวียนทุกคนเลยบอมตากะสิข้ามเซละนองก่อนพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้เห็นน้องๆไปหาจีรอก็เลยแวะอ่าทักทายน้องก่อน น้องว่าว่าเห็นอ้ายครั้งแรกอ้ายจากอ่าอุดรธานี น้องๆก็เลยชอบหลายเลยทุกคนเลย น้องๆก็มักอ้ายเพิ่นหลายยันแต่อ้ายเพิ่นมีแฟนเพิ่นว่าคันอ้ายเพิ่นมักน้องก็สิมักแห้งเลยทุกคนแต่บอมตาก็สิปิดไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายเด้อ ไปหาจีรอก่อน <laughs> มีจูตะเบอ